สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBlackTime ครับ สำหรับเรื่องราวหลอนลี้ลับตำนานความเชื่อ ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของเพื่อน เล่าให้ฟังครับ ถึงเรื่องราวของเพื่อนคนหนึ่งในสมัยเรียน ที่ไปพูดจาท้าทาย ตอนไปเข้าค่ายที่วัดแห่งหนึ่ง จนเจอกับเรื่องหลอนเข้า เขานั้นได้ไปท้าทายและไปพบเจอกับอะไรมา เรื่องราวจะเป็นยังไง จะหลอนแค่ไหน เราจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี นี้ครับ เรื่องราวเรื่องนี้นะครับ ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ เก้าถึงสิบ ปีก่อน เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของทัศน์นามสมมุติครับ เล่าให้ฟังถึงเรื่องเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มที่ชื่อว่าเต๋าครับ เป็นเพื่อนชายหัวโจกในกลุ่มของทัศน์สมัยเรียนมัธยมเลยครับ เขานั้นไม่เคยเชื่อเรื่องราวลี้ลับ จนกระทั่งในวันหนึ่งก็เกิดเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นทำให้เขานั้นกลายเป็นคนที่เชื่อเรื่องผีหมดใจเลยครับ โดยเรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นณค่ายลูกเสือแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ครับ ทัศน์และเพื่อนๆนั้นรวมทั้งเต๋าก็ได้ไปเข้าค่ายยังวัดแห่งหนึ่งที่คณะครูพาไปจัดค่ายนั้นก็เพื่อกิจกรรมและเพื่อให้เด็กๆนั้นได้เข้าถึงพระพุทธศาสนาและหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาครับ ในขณะที่เพื่อนๆแต่ละคนนั้นก็นำกระเป๋ารองเท้าเพื่อเข้าไปพักในฐานแต่ละฐานที่กลุ่มอาจารย์นั้นจัดเตรียมไว้ให้ครับ ส่วนเต๋านั้นก็ได้ชวนเอ็มออกไปสำรวจพื้นที่ครับ ว่าที่แห่งนี้นั้นมีอะไรอยู่บ้าง อะไรอยู่ตรงไหนบ้าง ด้วยความคึกคะนองนั้นก็วิ่งเล่นด่ากันไปวิ่งมาท้าเตะท้าต่อยไปตามประสาเด็กนักเรียนครับ จนมาถึงต้นไทรต้นหนึ่งที่อยู่ใกล้สระน้ำกลางวัดครับ ต้นไทรต้นนี้สูงใหญ่และถูกลมกันโชกแรงไหวปลิวไปมาอย่างน่ากลัว ทันใดนั้นเอ็มก็เอ่ยปากไปว่า ไอ้เต๋า กูว่ารีบกลับห้องเถอะ เดี๋ยวครูและเพื่อนๆหากันไม่เจอนะ เดี๋ยวก็จะโดนทำโทษกันอีกแม่งเอ้ย ด้วยความที่เต๋านั้นเป็นคนจอมโวยวาย ก็ด่ากราดออกไปครับ มึงจะกลัวอะไรวะ ด่ามาแม่งก็ด่ากลับไปสิ จนฝนนั้นก็เริ่มทั้งเขาทำท่าเหมือนจะตก ลมนั้นก็พัดแรงขึ้น ทำให้กิ่งของต้นไทรนั้นก็ร่วงหล่นลงมา กลางวงที่เอ็มกับเต๋ากำลังนั่งกันอยู่พอดี ทั้งคู่นั้นก็ต่างตกใจ แล้วก็อุทานออกมาโอ๊ยอะไรวะเนี่ยตกใจหมดเลยเดี๋ยวกูปักโค่นต้นนี้ซะเลยเนี่ย หักตรงไหนไม่หักด้านมาหักตรงใกล้ๆพวกกูแม่งนี่ถ้าหักใส่หัวกูนะกูจะตัดให้สั้นเลย เต่านั้นก็พูดไปด่าไปออกมา เอ็มนั้นก็รีบท้วงติงไปทันทีเฮ้ยไอ้เต๋ามึงพูดอะไรของมึงวะรีบๆกลับกันเถอะ จนทั้งคู่นั้นก็รีบวิ่งกลับไปยังฐานที่ครูนั้นกำลัง ทำกิจกรรมกันขณะที่กำลังจัดกิจกรรมรอบกองไฟอยู่นั้นเหล่าบรรดาครูและนักเรียนต่างๆก็เต้นรำรอบกองไฟอย่างสนุกสนานในจังหวะนั้นเองครับเต่านั้นเกิดอาการปวดท้องเพื่อที่จะเข้าห้องน้ำขึ้นมาก็เลยรีบวิ่งไปยังห้องน้ำและจังหวะที่เต่านั้นกำลังปลดทุกข์อยู่ในห้องน้ำนั้น เขานั้นก็ได้กลิ่นดอกไม้หอมละมุนโชยมา โดยความที่เต่านั้นเป็นคนปากไวครับจึงทักไปว่าแม่งกินอะไรวะหอมชะมัด ขี้แล้วเหรอเนี่ยคงไม่ใช่ละมั้ง <laughs> จากนั้นก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนลากอะไรผ่านไปมาหน้าห้องน้ำตั้งแต่ห้องแรกดังคราดคราดคราด เต่านั้นก็บ่นพึมพำในใจแม่งเสียงอะไรวะ แปลกจังเสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ย ทันทีที่มันพยายามหันซ้ายหันขวาเพื่อหาเพื่อมองไปตามหาเสียงนั้นแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรจึงเงยหน้าไปมองบนเพดานแต่ก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เต่าเห็นนั้น เต่าก็ส่งเสียงร้องกรีดดังลั่นห้องน้ำสิ่งที่เขาเห็นนั่นคือผู้หญิงผมยาว ห้อยหัวลงมาจากเพดานห้องผมยาวปกคลุมหน้า เต่านั้นมันรีบวิ่งลุกลี้ลุกลนออกจากห้องน้ำและกลับมายังรอบกองไฟครับ และมาเล่าให้กลุ่มเพื่อนๆของทัดฟังแต่ก็ไม่มีใครเชื่อเลย และพูดขึ้นว่าตลกมากไหมไอ้เต๋ามึงนี่เอาใหญ่นะ ไม่ใช่เรื่องควรมาล้อเล่นตอนนี้นะเว้ย หลังจากกิจกรรมนั้นจบลงพวกทัดก็แยกย้ายกันไปนอนครับ เต่านั้นก็ยังนอนหลอนๆเอาแต่กลัวจนเพื่อนต่างๆนั้นด่ากันว่าไอ้เต๋าโตป่านนี้แล้วมึงยังกลัวอะไรอีกวะ แม่งถ้าผีมีจริงอ่ะมันคงมาให้พวกกูเห็นแล้วแหละไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ย ทันทีที่กำลัง ทันทีที่กำลังหลับสลึมสลือไอ้เต่านั้นมันก็เขย่าไอ้เอ็มที่นอนอยู่ข้างๆจนรู้สึกได้ถึงเตียงที่สั่นและทำให้เพื่อนๆในกลุ่ม ทั้งหมดนั้นก็พากันตื่นขึ้นมาจนพวกทัดนั้นก็ตื่นขึ้นมาด้วยและก็เห็นเงาผู้หญิงผมยาวอยู่ตรงหน้าแล้วก็พูดว่า พวกมึงอยากเจอกูนักไม่ใช่เหรอ ท้าทายกูนักไม่ใช่เหรอ มึงอยากเจอกูหรือไง พวกทัดนั้นต่างก็พากันร้องกันเสียงหลงว่าไม่ไม่ไม่ขอโทษเราขอโทษ ไม่ได้อยากเจอครับพวกผมไม่ได้อยากเจอพร้อมกับรีบวิ่งออกจากห้องพักเพื่อตรงไปยังห้องพักครูแล้วก็ไปนอนขดรวมกันอยู่ที่ห้องพักครู รอจนถึงเช้า ครูและพระอาจารย์นั้นจึงพาพวกเขาทั้งหมดไปกราบต้นไทรและเล่าว่าเคยมีพวกที่ชอบมาตกปลาเล่าว่าเจอผู้หญิงผมยาวอยู่บ่อยๆในบริเวณนี้โดยเฉพาะพวกที่ชอบพูดท้าทายหรือชอบลักขโมยของบริเวณวัด หลังจากที่พวกทัดนั้นเข้าไปกราบต้นไทรและเดินทางกลับเต่านั้นมันก็หันหลังกลับไปมองที่ต้นไทรต้นนั้นอีกครั้งและเห็นเป็นผู้หญิงชุดขาวกำลังโบกมือและเสยะยิ้มให้เต่าเต่านั้นมันก็รีบหันหลังกลับมาอย่างไว แล้วก็เอามือปิดตาแล้วก็พูดแค่ว่าไม่อยากเห็นแล้วผมไม่อยากเห็นแล้วผมขอโทษ แล้วก็ไม่คิดที่จะกลับไปเหยียบย่ำวัดนั้นอีกเลย เรื่องราวของเต๋าและทัดก็มีประมาณนี้ครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง TheBlackTime ด้วยนะครับ คราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น รอรับชมครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ